โรงพยาบาลหาดใหญ่ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด 700 เตียง ให้บริการจริง 1,000 เตียง เป็นโรงพยาบาลหลักของ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง เขตสุขภาพที่ 12 กระทรวงสาธารณสุข ดูแลประชาชนตั้งแต่ระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิขั้นสูง หรือศูนย์ความเป็นเลิศทั้ง 7 ด้าน ได้แก่ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ทารกแรกเกิด การปลูกถ่ายอวัยวะ อุบัติเหตุและฉุกเฉิน ศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้อง โรงพยาบาลหาดใหญ่มุ่งมั่นพัฒนา พลิกโฉมภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม ให้สวยงาม สะอาด ทันสมัย ปลอดภัย ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ป่วยและญาติ สอดคล้องกับสังคมพหุวัฒนธรรม ปรับปรุงพื้นที่พักคอยให้สวยงาม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก และมุมสันทนาการเอื้อต่อกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ ผู้ป่วยนอก หอผู้ป่วยใน อาคารนิติเวช อาคารพักขยะที่ได้มาตรฐาน สถานชีวภิบาล หอผู้ป่วยพิเศษ ห้องผ่าตัด แพทย์แผนไทย ศูนย์หัวใจ ห้องประชุม ห้องฉุกเฉิน ปรับปรุงห้องน้ำสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย เป็นโรงพยาบาลในดวงใจของประชาชน ปรับบริการด้วยหัวใจ ให้การบริการด้วยความใส่ใจทั้งร่างกาย จิตใจ ตลอดจนครอบครัว รับฟังและประเมินความต้องการของผู้ป่วย ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้รับบริการ ด้วยนโยบาย Care D Plus ทำให้อัตราความพึงพอใจของผู้มารับบริการ ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในได้มากกว่า90%เพิ่มศักยภาพการบริการ พัฒนาศักยภาพโรคที่มีความซับซ้อน ด้วยมาตรฐานขั้นสูง ศูนย์โรคหลอดเลือดสมอง สามารถทำทรอมเบคโตมี เป็นศูนย์กลางบริการของเครือข่ายเขตสุขภาพที่ 12 มีระบบขนส่ง Sky Doctor เพื่อให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษารวดเร็วทันเวลา ศูนย์โรคหัวใจที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภาคใต้ และศูนย์ผ่าตัดหัวใจเด็กแห่งเดียวในภาคใต้ของกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์มะเร็งครบวงจร ที่มีการจัดการด้านการรักษาที่ทันสมัย ครบวงจร พร้อมอาคารพักให้แก่ผู้ป่วยและญาติ ศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ สามารถปลูกถ่ายไต กระจกตา และปลูกถ่ายไขกระดูก เป็นแห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนภูมิภาค ศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้อง ศูนย์ทารกแรกเกิด ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Smart ER พัฒนาระบบ One Province One ER และ Fast Pass 5 โรค โดยใช้ระบบ AOC รับคำปรึกษา ประสานงาน และสั่งการผ่านกล้องวิดีโอแบบเรียลไทม์ เพิ่มศักยภาพการบริการด้วยนวัตกรรม ระบบบริหารเตียง ICU Without Wall การขนส่งผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยระบบ HiMes เพิ่มการเข้าถึงการบริการแบบสะดวกและทันสมัย Smart OPD มีระบบนัดหมายผู้ป่วยออนไลน์ ระบบ Telemedicine ผู้ป่วยสามารถรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้าน หรือ Drive Thru มารับที่โรงพยาบาล การเจาะเลือดนอกโรงพยาบาล และสถานีสุขภาพภายในศูนย์การค้าทั้งสองแห่ง ให้การตรวจสุขภาพ แพทย์แผนไทย กายภาพบำบัด และ Wellness Center การเพิ่มโรงพยาบาลสาขาในหน่วยบริการปฐมภูมิ 4 แห่ง ผลจากการดำเนินงานทำให้โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้รับรางวัล World Stroke Organization Angels Award ระดับ Gold จากองค์การโรคหลอดเลือดสมองโลกในปี 2566 รางวัลเลิศรัฐด้านการบริการในปี 2566 ผ่านการรับรอง HAIT Level 3 มาตรฐาน Green and Clean ระดับ Challenge รางวัลพัฒนาสถานบริการ EMS ขั้น The Best ผ่านการรับรอง HA 6 ครั้ง และกำลังเข้าสู่การรับรอง AHA หนุนสร้างบุคลากร นำระบบ IT มาใช้ในการบริหารจัดการ Rapid Response Alert ระบบบำบัดน้ำเสียอัจฉริยะ ช่วยอำนวยความสะดวกและลดภาระงาน ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของบุคลากร ปรับปรุงที่พักเวร ที่พักอาศัย ร้านค้าสวัสดิการ มีการส่งเสริมการออม และลดภาระด้านการเงินแก่บุคลากรผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ และยกย่องบุคลากรที่ได้รับรางวัลต่างๆ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลหาดใหญ่ ผลิตบัณฑิตแพทย์ไปแล้วกว่า 25 รุ่น จำนวน 587 คน และมีอัตราการคงอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนมากกว่า90%มีการฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทาง 7 สาขาหลัก ทันตกรรมศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิโลเฟเชียล การอบรมเฉพาะทางการผ่าตัดผ่านกล้อง วิสัญญีพยาบาล การพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
โรงพยาบาลหาดใหญ่กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อก้าวไปสู่โรงพยาบาลชั้นนำที่มีคุณภาพเป็นเลิศเพื่อท้องถิ่นภาคใต้